สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาแพ็คพัสดุส่งรอบวันที่ 10 กันนะคะ 10 สิงหานะ ก็จะเป็นออเดอร์แซ่บๆประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นปัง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 แล้วก็ปังปังนะคะ คือแบบปังมากปังสมชื่อมากนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มดูออเดอร์แรกกันเลยนะคะ พัสดุแรกนะคะก็จะเป็นของคุณพัชราภาจากจังหวัดเชียงใหม่นะคะ อันนี้ส่งแบบลงทะเบียนนะ ของที่สั่งก็จะเป็นยางมัดผมนะคะ ทั้งหมด 20 เส้นนะ แถมถุงซิปล็อกนะคะ แล้วก็กระดาษโน้ต พัสดุต่อมานะคะเป็นของคุณสำลีนะคะ จากจังหวัดกาฬสินธุ์อันนี้ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ก็อันนี้เราส่งฟรีให้นะ เพราะว่าของที่สั่งจะเป็นสครับมอมอนะคะ สั่งครบ4ซองส่งฟรีนะ ก็แถมถุงซิปล็อกนะคะ แล้วก็เป็นวิธีการใช้นะคะ แล้วก็กระดาษโพสต์อิทพัสดุต่อมานะคะ เป็นของคุณกชกร จากจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ นี้ส่งแบบ EMS นะ ก็ของที่สั่งจะเป็นยางมัดผมนะคะ ทั้งหมด 40 เส้นเลยนะทุกคน ก็คือขายดีมาก คนนี้เติมสต็อกของบ่อยมากๆนะคะ นี่นะ แล้วก็จะเป็นโพสต์อิทกับของแถมนะคะ พัสดุต่อมานะคะ เป็นของคุณกชกรคำจันทร์นะคะ จากจังหวัดกาญจนบุรี อันนี้ส่งแบบ EMS นะคะ ของที่สั่งก็จะเป็นแมวสีฟ้านะคะ แล้วก็นี้จะเป็นของแถมนะ พัสดุต่อมานะคะ เป็นของคุณมณีรัตน์นะคะ อันนี้ส่งแบบลงทะเบียนนะ ก็ของที่สั่งจะเป็นก้อนเมฆนะคะ มีเป็นสีฟ้ากับสีขาวเนาะ แล้วก็จะมีเป็นยางมัดผมนะคะ นี่ก็เติมสต็อกของบ่อยมากเหมือนกัน ขายเก่งมากนะคะ อันนี้ซื้อไปทั้งหมด 25 เส้นนะคะ แล้วก็จะเป็นซาลาเปา กล้วยนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นของแถมนะ พัสดุต่อมาเป็นของคุณอัยการนะคะ จากจังหวัดนนทบุรี อันนี้ส่งแบบลงทะเบียนนะ ก็ของที่สั่งนะคะ ก็จะเป็นขนมปังทั้งหมด 6 ห่อเลยนะคะ ก็คือปังจริงอะไรจริงปังสมชื่อมาก แล้วก็ออเดอร์เนี่ยแซ่บแล้วก็นัวมากนะคะ อันนี้จะเป็นรสเนยทั้งหมดเลยนะทุกคน นี่นะคะ 6 ห่อนะ แล้วก็จะเป็นของแถมนะคะ พัสดุต่อมานะคะ ก็จะเป็นของคุณทิตาภานะคะ จากจังหวัดฉะเชิงเทรานี้จะเป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจสกุชี่เนาะ แล้วก็จะเป็นมิสคาวาอินะคะ แล้วก็เป็นบันสนุปปี้ จะเป็นของแถมนะคะ พัสดุต่อมาจะเป็นของคุณทิติมานะคะ จากจังหวัดนครราชสีมานี้จะเป็นแบบเก็บเงินปลายทางเหมือนกันนะ ก็ของที่สั่งนะคะจะเป็นปังทั้งหมด3ห่อนะคะ ก็จะมีเป็นรสช็อกโกแลตนะ ชาเขียว แล้วก็รสเนยสดนะคะ อันนี้ก็คือสั่งไวนะคะ ก็เลยทันทั้ง3รสเลยนะคะ นี่ก็คือคุ้มมาก 3ห่อ100 บาทเท่านั้นนะคะ นี่ ของแถมนะ แล้วก็คือสำหรับล็อตนี้นะคะล็อตแรกที่เรารับของแบรนด์นี้มานะคะ ก็คือหมดไวมากนะ ของจะเข้าเพิ่มประมาณอาทิตย์หน้านะคะ รอติดตามข่าวกันนะ เพราะว่าหลายๆคนไม่ทันเนาะ ไม่เป็นไรรอล็อตหน้านะคะ พัสดุต่อมานะคะ จะเป็นของคุณสุพัชชานะคะ จากจังหวัดราชบุรีนะอันนี้จะเป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็จะเป็นปังทั้งหมด3ห่อนะคะ มีเป็นชาเขียวเนยสดแล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ จะเป็นของแถมนะคะ พัสดุต่อมานะคะ จะเป็นของคุณมุทิตานะคะ จากจังหวัดพะเยา อันนี้จะเป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็ที่สั่งจะมีเป็นรสเนยนะคะ ทั้งหมด3ห่อ แล้วก็มีเป็นชาเขียว1นะคะ แล้วก็รสช็อกโกแลต2แล้วก็จะมีของแถมให้ด้วยนะคะ แน่นมาก ออเดอร์จุกมากนะคะ ส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยซื้อแบบซองสองซองเนาะ ก็จะจัดโปรไปเลยนะคะ คุ้มมาก แนะนำนะคะต่อมาจะเป็นของคุณจิรชยานะคะ
พัสดุ
จากจังหวัดมหาสารคามนะ นี้จะเป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็ที่สั่งจะเป็นปังนะคะรสเนย2ห่อนะคะ แล้วก็รสช็อกโกแลตอีก3ห่อ นี่จะเป็นลิปเจลแก้มนะคะ สีชมพู1หลอด แล้วก็อันนี้จะเป็นของแถมนะคะ พัสดุต่อมานะคะ จะเป็นของคุณภัทรดานะคะ จากจังหวัดสระแก้ว อันนี้จะเป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็ที่สั่งจะมีเป็นปังเนยหนึบนะคะ ทั้งหมด6ห่อนะ ก็จะเป็นรสเนยหมดเลยนะคะ ก็คือแบบจัดหนักจัดเต็มมาก แซ่บมากนะคะ แบบถ้าเป็นส้มตำก็คือพริกแบบ10เม็ดนะคะ พริกยกสวน นี่ของแถมนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นสภาพหลังการถ่ายทำนะคะ หลังการแพ็คของนะคะทุกคน ก็สินค้ายังมีพร้อมส่งอยู่นะคะ แต่ว่าพวกปังเนี่ยก็คือหมดลังเลยนะคะ คือหมดเกลี้ยงจริงๆนะคะ แต่ว่าสินค้าบางตัวก็ยังพร้อมส่งนะคะ ทักมาสอบถามก่อนได้นะ ขอบคุณทุกๆออเดอร์ที่มาอุดหนุนเลยนะคะ จะจัดส่งให้พรุ่งนี้แล้วก็รีบแจ้งเลขแท็กเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ